โอ้ ไผ่เพี้ยวสวน เฮ้ยลงมา เห็นมาบินมาทางนี้แล้ว ทอง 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 บินกลับมาแล้ว มาลงมา กินนี่เร็ว ทองโอ้บินไปนู่นแล้ว ไหนล่ะ ไปไหนล่ะ โอ้ยบินมาทางนี้ละ ต่อคือได้มีดอีโป้ดีได้ ฮะ มีดเด็กเลยติ เป็นเล็กติ คือคือได้มีดดีแท้
โอ้มันไม่คมอ่ะ
ฮะ
มันไม่คม
โอ้รับกำเดียวตัว เอาหินฝนเอา
ใช้ใช้แรงเอาอย่างเดียว
เหรอ ใช้แรงนะมันมันดีกว่า มันเพลินดี เครื่องมันล่มล่ม <laughs> เนาะ เครื่องก็ดีไปอย่าง โอ้ขยันเลย ลายนี้คล่องเด้อ ลายนี้ก็ลอยอยู่นะ <laughs> ถ้าขยันข้ามมาลายนี้ฟังก็ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวลงก็ ฟันใช้แรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปเอามีดก่อน โอ้ปลาว่ายผุบพลับผุบพลับเลยนี่ ปลาซิวหลายขนาดไหม
แม่นแม่น
เนี่ย ถ้าคน เอาอันนั้นดักเป็นเนาะ ได้ปลาซิวหมกเลยนะนี่
ตัวใหญ่ๆด้วย
เออ ปลาซิวอ่าวอ่ะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นปลาซิวอ่าวนะ หมกเลยโอ้ย แต่ลุงหาบ่เป็นไหม สมัยอยู่บ้านอีสานหาได้อยู่ หาเป็นอยู่มาอยู่บ้านเฮานี่โอ้จักสิไปหาจังใดเนาะ มันนั่น ที่ไฮ่ที่นามันบ่คือกันเนาะ แล้วเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นเนาะ บ่ฮู้จักใจเพิ่นจักจังใด คันคนบ้านเฮานี่ไปให้ไปทงโอ้ย ฮู้กันหมดเนาะ บ่คือทางนี้ทางนี้เฮาบ่กล้าไปบุกสวนบุกหน้าเขา คันบ้านเฮานี่โอ้ยไปหน้าไผก็ฮู้หมดเนาะ ไต่ ตะเกียง ตะเกียงแก๊สเนาะใช้แก๊สเนาะ พ่อกันเลี้ยวหนากันโอ้ยได้หลายบ่โลดแม่นว่าล่ะ เออ ทางนี้เฮาบ่ฮู้ใจเพิ่น เลยบ่กล้าหา ไปแล้วกลับบ้านกันเด้อ กินกาแฟกัน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ พักยกก่อน เจ้าเงินบินมาทางนี้หายไปไหน เดี๋ยวเขาก็ตรงบนบินกลับไป เขาถึงกลับไปที่ บ้านเขา โปรยอาหารไว้ละ โปรยอาหารไว้แล้วเขากลับไปกินของเขาเอง กลับบ้านก่อน พักยกก่อน